สวัสดีฮะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีโหลดและติดตั้งเกมนะฮะ ทำตามนี้นะครับผม ก่อนอื่นให้เราเข้าไปดาวน์โหลดเกมนะครับ บนสุดของกลุ่มเรานะฮะ โค้ดปักหมุดนะครับ อันนี้นะฮะ ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็กดตรงนี้นะครับ มีทุกอย่างครับ ข้อมูลทุกอย่าง โอเคนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับผม เปิ๊บเสร็จแล้วก็พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ ใครไม่มีรูปหนังสือนะครับ ให้ไปติดตั้งโปรแกรมแตกไฟล์นะครับ เนี่ยชื่อมันอะ WinRAR นะครับ พิมพ์เข้า Google ก็ search หาได้เลยครับ วิธีแตกไฟล์ก็อันนี้นะครับ แล้วก็รอมันแตกไฟล์นะครับ เราจะได้เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับผม สำหรับคนที่มีตัวเกมเก่าอยู่แล้วนะครับผม ให้เอาไปทับได้เลยนะฮะ โดยเข้าไปที่โฟลเดอร์เกมเก่านะครับ คุณลงไว้ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นนะฮะ แต่ละคนจะลงไม่เหมือนกันนะครับผม อ่า เข้าที่โฟลเดอร์เกมเก่านะครับ ให้ลบ อ่า ลบตามนี้นะครับ ลบตามนี้นะฮะ ให้ลบออก ไอ้ลบ ให้ลบ อ่า procedure ออกนะครับ อ่า แล้วก็ copy ทุกอย่างนี้นะครับไปวาง โอเค สำหรับคนที่แล้วก็เข้าเกมได้ตามปกติเลยนะครับ อืม สำหรับคนที่ยังไม่มีตัวเกมนะครับ คนที่หัดเพิ่งเล่นใหม่นะครับ ให้แตกไฟล์นะฮะ แตกไฟล์เสร็จแล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ว่า C นี้นะฮะ อ่า แล้วก็ใส่ ไอ ดี แล้วอัพโหลดเพจนะครับ สี่พัน ก็รอมาอัพโหลดเพจไป ตรงนี้นะครับ ให้กดคลิกอ่านนะฮะ เนี่ย Export นะครับ ให้เราไปเข้าไปที่ My Document นะครับ ตามนี้เลย My Document นะครับ มาที่ตรงนี้ ถ้าใครมีอันเก่าอยู่แล้วนะ ให้ลบออก ตามนี้ผมระบุไว้ แล้วก็ใส่เข้าไป ถ้าใครที่ไม่มีอันเก่า ก็ให้ใส่ไปเหมือนกัน ถ้าใครมีอันเก่าก็ให้ลบออก โอเคนะครับผม อ่า ทีนี้มาเข้าเข้าเกมกันนะครับ อันนี้ จะเป็น Windows Mode เลยนะครับ ไม่ต้องปรับอะไร ห้ามยุ่งกับ Option นะครับ อ่า มาที่ Option นะฮะ มาที่ Option นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ให้เป็น No นะฮะ เป็น No นะครับ ก่อนเริ่มเกมทุกครั้งนะครับ ปรับให้เป็น No นะฮะ แล้วกด Apply นะครับ ที่เหลือห้ามปรับ ห้ามยุ่งอะไรนะครับ อ่า ผมจะเข้าเกมก็ปรับเป็น No แล้วก็เข้าเกมนะครับ เลือกเซิร์ฟแล้วก็เข้าไปเลย เออเซิร์ฟเสร็จแล้วเข้าไปเลยนะครับ ในกรณีสมมุติว่า ถ้าคุณตายนะครับ ก็ไม่ต้องปรับเป็น no นะฮะ นอกจากคุณหลุดออกจากเกมหรือไม่ก็ เอ่อ ยังไงดีอะอ่ะสมมติผมตายปุ๊บ อ่ะ ผมตายไปปุ๊บ มันก็จะออกมาหน้าเกมใช่ไหมครับ แล้วคุณก็เข้าเกมได้ตามปกตินะครับ ถ้าสมมติคุณหลุดปุ๊บ อ่าสมมติตาย ตายแล้วออกจากเกมปุ๊บ ก็เข้าสามารถเข้าใหม่ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องปรับนะฮะ โดยไม่ โดยที่ไม่ต้องปรับ option นี้เป็นให้เป็น no นะครับ อ่า สมมติผมหลุดออกจากเกมปุ๊บ อ่า เข้ามาใหม่ ตรงนี้มันก็จะเป็น yes เป็น yes นะครับ ให้ปรับให้เป็น no เหมือนเดิม กด apply เข้าเกมนะครับ ไม่งงนะฮะ ถ้าหลุด ถ้าหลุด หลุดออกจากเกมนะครับ ให้มาปรับ ให้เป็น no ใหม่นะฮะ แล้วค่อยเข้าเกม แต่ถ้าตายไม่ต้องปรับนะครับ ตามนี้ ถ้าใครไม่ปรับนะฮะ มันจะค้างนะครับ ตอนคุณเกิดนะฮะ มันจะค้าง ตามนี้นะครับผม ไม่งงนะฮะ ตามนี้นะครับ คุณเข้าเซิร์ฟมาจะก็จะไม่ค้างนะฮะ ถ้าไม่ปรับเป็น no มันจะค้างนะครับผม โอเคนะฮะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม